สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์วินนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันเยอะนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ PVU Legacy นะ หรือ PlantVsUndead อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 31 นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกม 3 นะก็จะเป็นการหลอมรวมพืชนะครับก็คือจะเป็นการหลอมรวมเนี่ย ใช้พืช 4 ต้นนะ แล้วก็หลอมรวมผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราเอา common เนี่ย common 4 ตัวหลอมรวมปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น ระดับ rare หรือเปล่า แล้วเอาระดับ rare 3 4 ตัวใส่ไปเนี่ยจะเป็น epic หรือเปล่านะ แล้วก็เอา epic 4 ตัวลงไปจะเป็น legendary หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ ต้องลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็นการหลอมรวมพืชนะ เป็นกลไกใหม่ของ PVU ที่น่าตื่นเต้นนะทำให้ผู้เล่นสามารถรวมพืช 4 ชนิดยกเว้นต้นแม่นะ คือจะไม่รวมต้นแม่นะ และพืชที่หลอมรวมกันจะสร้างพืชหลอมรวมใหม่ และมีโอกาสที่จะ สร้างพืชที่ดีกว่าและสูงกว่าเดิมนะ และระดับหายากนะครับ ระดับหายากนะ อันนี้ก็คือเป็นตารางนะ เป็นตารางที่แบบ รวมกันแต่ว่าอันนี้ก็เป็นระดับ เทพนะPVU หรือ PVU Fusion เนี่ยจะเปิดตัวการผสมพืชทั้งหมดพืชก็มีเหมือนเดิม 46 ชนิดจาก 9 กลุ่มทั้งหมดนะพร้อมกับข้อได้เปรียบมากมายนะรวมถึงความสามารถพิเศษอาจจะ ผมไม่มั่นใจว่ามันการหลอมรวมแล้วมันจะดีกว่าแรงเดิมนะมีโอกาสมากขึ้นที่จะได้รับทักษะที่ ใหญ่ขึ้นนะและปรับตัวตามฤดูกาลอาจจะไอ้นี่เนี่ยอาจจะเป็นแบบ เดิมๆนะก็คือเหมือนว่าพวกนี้จะเป็นพืชพื้นฐานถ้าหลอมรวมทักษะมันก็จะดีถึงจะเป็นแรงเดียวกันเนี่ยแต่ไปเป็นการฟิวชั่นน่าจะดีกว่าเดิมนะ และที่สำคัญอันนี้เทพอยู่นะและก็ที่สำคัญนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสที่น้อยมากๆที่จะเกิดหลอมรวมระดับตำนานนะระดับตำนานสูงกว่า Legendary นะก็จะเป็นตำนานผู้เล่นสามารถเลือกฝ่ายเมื่อปลูกเข้าไปสามารถใช้งานความสามารถ ได้เต็มประสิทธิภาพนะ ตำนานเลยนะตัวนี้นะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครอันนี้ก็เป็นกลุ่ม Facebook นะกลุ่ม PVU ไทยนะแล้วก็อื่นๆข้อมูลบน CoinMarketCap แล้วก็การซื้อ PVU ก็ระวังกระเป๋าปลอมด้วยโอเคขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียง1นาทีนะสมัครด้วยอีเมลยืนยันตัวตน30นาทีด้วยบัตรประชาชนลิงก์ใต้คลิปใครสนใจสมัครได้เปิดมาประมาณ5ปีนะ Binance OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ3ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงเป็นเว็บต้นน้ำเปิดมาประมาณ8ปีนะ OKX เนี่ยก็มีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกนะดียังไงก็ มาดูกันดีกว่า Binance นะอันนี้ก็ผมก็สมัครอยู่นะก็ เปิดเนี่ยอันนี้การเทรดนะ การสมัครก็คือใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้วันละ 200,000 UX KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดนะที่มีผลิตภัณฑ์ต้นน้ำมากมายนะ ก็เปิดมา 4 ปีนะก็ KuCoin เนี่ยก็ผมไปใช้เรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแวด Binance ปล่อยกู้ 3 เท่า KuCoin ปล่อย 10 เท่าเหรียญอื่นๆหลายตัวก็ปล่อย 10 เท่านะ Gate.io ก็มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะเปิดค่อนข้างยาวนานเปิดมาเกือบ 10 ปี KUB Coin ก็มาฟาร์มได้สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะ Hotbit ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บที่เป็นเว็บต้นน้ำอาจจะเจอเหรียญ 10x 100x นะ มีระบบ DeFi แล้วผมตอบแทนสูงผมก็ฝากอยู่ที่นี่นะนี่เปิดมาประมาณ 5 ปี แต่ว่าไม่มีระบบเทรด margin นะที่นี่นะ LBank ก็จะเป็นเว็บต้นน้ำถ้าโชคดีอาจจะเจอ 10x 100x หรือเปิดมาประมาณ 8 ปีอะไรนี้นะโอเคการลงทุนมีความเสี่ยงคลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนการลงทุนแต่อย่างใดกันนะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย